นาย ณภัทรตัวแทนคนรุ่นใหม่ตอกย้ำการรับรู้สุขภาพดีมีให้มากกว่าทุกวัน ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตที่มีงานรุมทั้งละครและพรีเซนเตอร์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มนาย ณภัทร เสียงสมบูรณ์ที่นอกจากจะหล่อดูดีแล้วยังใส่ใจในเรื่องของสุขภาพไม่แพ้กันล่าสุดขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Clean and Care ใส่ใจดูแลให้มากกว่าทุกวัน Make Everyday Moment สะท้อนภาพลักษณ์แบรนด์คนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ เพราะ Clean and Care ไม่ใช่น้ำเกลือที่ใช้เฉพาะการล้างแผลเท่านั้น แต่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการล้างทำความสะอาดแผล ล้างโพรงจมูก กลั้วปากกลั้วคอ ล้างคอนแทคเลนส์ตอบโจทย์ของผู้บริโภค โดยเฉพาะในช่วงของการเปลี่ยนแปลงวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ผู้บริโภคยังสามารถทำกิจกรรมใช้ชีวิตภายนอกบ้านได้มากยิ่งขึ้น ภายในงานได้รับเกียรติจากพันตรีสมิทธประสาททองโอสถ กรรมการผู้จัดการบริษัท ANB Laboratory จำกัด เป็นประธาน รวมด้วยแขกผู้มีเกียรติแสดงความยินดีอย่างมากมาย รวมไปถึงสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งเลยค่ะ
วันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ Clean Care นะครับน้ำเกลืออันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับน้ำเกลือฉลากเขียวนะฮะแล้วก็ Clean Care เนี่ยจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงผูกพันมานานมากแล้วเป็นน้ำเกลือฉลากเขียวนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผูกพันมาตั้งแต่เด็กเช่นกันนะฮะคือต้องบอกว่าหลายๆทุกวันนี้ในทุกคนในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีอันตรายที่เรามองไม่เห็นด้วย แล้วก็มองเห็นหลังๆ ทุกคนก็จะเริ่ม concern เรื่อง PM 2.5 มากแล้วนะครับแต่ว่า PM 2.5 เนี่ยมันทำร้ายอะไรข้างในเรามากกว่าที่เราคิดไว้ตลอดเลยนะฮะแล้วก็ทาง Clean and Care เนี่ยเป็นน้ำเกลือที่เขาจะมาบอกว่าวิธีการล้างจมูกหรือว่าการกลั้วคอกลั้วปากทุกวันเนี่ยมันช่วยได้นะครับแล้วก็การล้างจมูกสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นการใช้สลิงแต่ตอนนี้เขาทาง Clean and Care เนี่ยมี Product ออกมาใหม่นะครับชื่อว่า Nozzle Connect เป็นเหมือนจุกน้ำนมอ่ะแต่ว่าคือแค่เสียบกับตรงหัวแล้วเป็นการล้างที่ง่ายมากนะครับวิธีการล้างที่ถูกต้องเนี่ยจะล้างแล้วไม่มีการเจ็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองศึกษาดูนะครับแล้วก็ ตัว Nozzle Connect เนี่ยก็ขายในร้านยาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ดูกันได้เลยนะครับผม
แน่นอนเขาไม่ได้มีดีแค่ล้างจมูกสามารถใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็นอกจากกลั้วปากกลั้วคอนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลก็ใช้เป็นเวลามีแผลเกิดขึ้นนะครับรวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็มี Clean and Care เนี่ยซึ่งมีให้เลือกหลายไซส์มากถ้าไซส์เล็กก็เอาไว้พกพาไปต่างประเทศถ้าไซส์ใหญ่หน่อยหรือมีอันที่เป็นดัมเบลด้วยนะก็สามารถมายกน้ำหนักเล่นได้นะครับก็เป็นการออกแบบของเขานะครับแล้วก็ทาง Clean and Care เนี่ยก็คือเป็นตัว sterile ซึ่งสะอาดมากเป็น sterile นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงทั้งกระบวนการผลิต นะครับกระบวนการเก็บแล้วก็กระบวนการขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับนี่ว่านี่คือน้ำเกลือทำไมถึงเป็นน้ำเกลืออันดับหนึ่งของประเทศไทย
สุดท้ายฝากนิดนึงค่ะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก Clean and Care ด้วยนะครับผมสามารถหาซื้อได้ในร้านยาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถซื้อทางออนไลน์นะครับในแอปพลิเคชันชั้นนำนะครับแล้วก็จริงๆเอาจริงๆนะผมว่าสมัยเนี้ยผมอยากให้ทุกคนนะครับได้มีการล้างจมูกทุกๆวันสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญมากๆจริงๆอันนี้ผมเองเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับแล้ววิธีการล้างง่ายมากๆนะครับอย่าลืมนะครับศึกษากันนะครับให้ลูกนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกกันเป็น routine นะครับเพื่อที่จะโตมาเนี่ยเขาจะได้สอนกันเป็น generation ถึง generation นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับน้ำเกลือ Clean and Care ครับผม